อยากวัดอยากลงอยากลองก็เข้ามาได้นะครับ มาเพจผมต้องลองกับคนนี้นะครับ ประมาณนี้ผมบอกเลย ใครมาเพจผมต้องลองกับคนนี้นะครับ จะได้ไม่ผิดหวัง ตามแพ้ก็น่าจะเยอะเลย แล้วปาดมา1เม็ดเล่นสเปคกับซองยาวด้วย ซองยาวบอกตึงเวอร์แล้วแดงไป1เม็ดแล้วโยกซ้ายมาในจังหวะนี้โอ้โหแล้วล่วงสิครับ แบบเนี้ย ล่วงไปสิครับ รักแท้แพ้2 วิ ลำดวนตัวจริงเปล่าครับ ตัวจริงครับลำดวนตัวจริงครับโอ้ย เม็ดเดียวเลยเหรอพ่อหนุ่มเกินไปเปล่า โอ้ต้องลงต้องลองแล้วแหละจังหวะเนี้ยเอาแล้วไงครับ ตอนนี้เหมือนสาวน้อยจะวิ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาแล้วจังหวะนี้ยังไงฟันเรียกมา แล้วเหมือนจะเอานะโยกซ้ายมาจังหวะนี้ยังไงให้มา1เม็ดไม่โดน เรายังไงเม็ดสองโดนไหมโอ้โหระยะแบบนี้อย่า เกินไปไหม อย่าถือปืนมาเก็บของนะ มันแปลกๆแล้วนะถือปืนมาเก็บของอ่ะ มีคนเกรียนผมครับที่โกรธเหรอ ปลาดุกตุรกีหรือท้อง โอ้แล้วเหมือนเล่นกับโอ้โหแล้วเหมือนเล่นกับหมวกเอฟแล้วไม่รู้ใครมาจากไหน ตัวตึง แล้วจังหวะนี้ปลาดุกผมจะอยู่ได้ไหม แล้วมาดูกันโอ้โหให้ไป1เม็ดแล้วจังหวะนี้ยังไงผมบอกแล้วไง เนี่ยเราสอดนี้เบอร์ด้วยไง เอาแล้วไงมีคนจะต่อมีใครจะต่อเอาแล้วไงครับเก็บไป1แล้วคน2มาและจังหวะนี้ยังไงโยกซ้ายปาดขวาให้มา1เม็ด แล้วยังไงโยกซ้ายออกมา1ทีหลุดไป1เย็บไป2แล้วให้มา1เม็ดแล้วแดงด้วยไง ยังไงครับตอนนี้พันยาโอ้โห เหมือนจะเจ็บนะ มันจ๋า ไม่รู้จะมันถึงไหนแล้วโยกมา แล้วยังไงใครจะตัดโอ้โหแล้วโดนตัว แล้วสอดนี้โดนตัวไม่เป็นไรครับย่อให้เผื่อขอโทษนะครับแล้วจังหวะนี้มีใครจะต่อไหมมีคนจะต่อนะเหมือนเสื้อขาวจะต่อโอ้ยแล้วเพื่อนเขามาด้วยว่ะแล้วปลาดุกตุรกีโดนแบบ โดน2-3แล้วแดงเปิดไป1เม็ดแดงด้วยไงแล้วโยกออกมาจังหวะนี้โอ้โหปิดไอวอลพันยาก่อนเลยครับจังหวะนี้ผมบอกว่าไม่ มานะครับ โอ้ยช็อตนี้เวอร์จัดเวอร์จ๋า แล้วยังไงโยกซ้ายมันทีโอ้โหแดงไป18แล้วปลาดุกตุรกีจะเก็บไปอีกทีโอ้โห เฮียแล้วตึงเวอร์ โอ้โหแล้วเหมือนจะเล่นกันเลยนะผมว่า ตัดภาพมา1ทีเหมือนจะเล่นกันแล้ว เอาว่ะแล้วจะแก้เพื่อนได้ไหม จะตัดให้เพื่อนได้ไห แล้วเพื่อนไปแล้ว3 คน โอ้แล้วคนสี่แล้วจังหวะนี้ยังไงโยกซ้ายปาดขวามาแล้วพ่อหนุ่มเสื้อขาวจะตัดได้ไหมโอ้โหแล้วเย็บไปหนึ่งที แล้วให้มา1 เม็ดแล้วจังหวะนี้ยังไง ปลาดุกตุรกีเล่นสุดได้ไงปลาดุกตุรกีผมบอกว่าเล่นสุดได้ไง จัดให้หมดอ่ะ ไม่ได้มั่วนะครับเขาบอกว่าแต่ทั่ว โอ้โห จะเวอร์ไปไหน แล้วแม่สาวน้อยคนนี้เหมือนจะเอาด้วย แล้วแม่สาวน้อยเหมือนคนนี้เหมือนจะเอากับปลาดุกตุรกีด้วยผมบอกเลย เกินไปไหมอ่ะโอ้โหแล้วพอยูตัดมา เยี่ยหมวกหายได้ไง อะไรอ่ะกูมาแคนก็ขยะครับ หรอ เกินไปไหมพ่อหนุ่มเกินไปไหม เกินไปอ่ะเป้าโอ้โหแล้วปาดมาหนึ่งทีเกินไปอ่ะเป้า ผมว่าวิ่งมาข้างหลังแล้วปลาดุกตุรกีต้องหันหลังกลับมาแล้วแหละโอ้โหไม่สนด้วย ไอ้อย่างเดียว โอ้ย จะเวอร์ไปไหนวะ โอ้โห โปรปะเนี่ย ทำไมยิงหัวคมขนาดนั้นน่ะ มันจะเกินไปไหน โอ้โหอะไรเย็บอย่างเดียวเลยแล้วจังหวะนี้ยังไงยิงมันคนเดียวเลยไม่สนเพื่อนเลยเพื่อนจะบวกกันแล้วจังหวะนี้ยังไง โอ้โหแล้ววงโอ้โหแล้ววงนัวได้ไง มันจะเกินไปไหนอ่ะโอ้โหแดง โอ้โห เกินไปไหมอ่ะ โอ้โห